สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาประกาศขายรถบรรทุก 12 ล้อดัมเกษตรนะครับ เครื่องยนต์ P11C 320 แรงม้า มีระบบลากพ่วงนะครับ สภาพสวยคัสซีสวยนะครับ เครื่องยนต์ P11C เกียร์อีตันนะครับ ตัวนี้พร้อมลุยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลังถนนหรือเข้าไร่ก็ได้นะครับ ขึ้นเขาได้นะครับ เกียร์แรงนะครับ เป็นเกียร์อีตันนะครับ หรือบางท่านก็อาจจะเรียกว่าเกียร์ฟูลเลอร์นะครับ ลักษณะการใช้ก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับ เพราะบางท่านก็จะเรียกว่าเกียร์ฟูลเลอร์ บางท่านก็จะเรียกว่าเกียร์อีตันนะครับ แต่มันก็คือตัวเดียวกันแหละครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ 8 เกียร์ ตัวนี้กระบะยาวกันอยู่ที่6เมตร60นะครับ มีระบบลากพ่วงสภาพสวยๆพร้อมใช้ครับ เป็นดัมเกษตรนะครับ คัสซีสวยเครื่องสวยนะครับ ช่วงล่างเป็น ZM 10 น็อตเกียร์อีตันเครื่อง P11 นะครับ เป็นสูตรของเปอร์เฟียนะครับ รหัสคัสซีก็เป็น FN2P นะครับ ตัวนี้เป็นเปอร์เฟียแท้นะครับ ภายในหัวเก๋งก็ครบๆนะครับ แอร์ใช้งานได้ปกตินะครับ แอร์เย็นนะครับ กระจกไฟฟ้าซ้ายฝาใช้งานได้ปกตินะครับ ช่วงล่างเป็น ZM 10 น็อต กระบะยาวกันอยู่ที่6เมตร60นะครับ ฝาท้าย 3 ชิ้นนะครับ เปิดได้นะครับ เป็นบานพับนะครับ คุณลูกค้าสามารถเปิดบรรทุกของอื่นๆได้เลยนะครับ ฝาท้ายนะครับ กระบะด้านข้างก็เปิดได้นะครับ พื้นก็ยังสวยๆอยู่นะครับ สนใจจะซื้อไปใช้งานก็โทรกันมานะครับ เบอร์โทรก็ที่โชว์อยู่หน้าจอนั่นแหละครับ มีทั้งเบอร์โทรและ LINE นะครับ ส่วน LINE ก็คุณลูกค้าบันทึก เบอร์ 0879481821 เข้าไปครบปุ๊บก็คือ LINE ขึ้นเลยนะครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันครับสำหรับช่อง YouTube หรือ Facebook นะครับ คันนี้หรือคันไหนๆอาจจะยังไม่ถูกใจคุณลูกค้าก็กดติดตามไว้นะครับ เวลาผมนำเสนอคลิปต่อๆไปก็จะไปแจ้งเตือนที่เครื่องของท่านนะครับถ้าหากว่าท่านนั้นได้กดติดตามไว้นะครับเผื่อท่านนั้นกำลังมองหารถไปใช้งานอยู่นะครับ ในคลิปที่จะนำเสนอก็จะเป็น รถบรรทุกทั้งหมดนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ 90% ก็จะเป็นรถบรรทุกนะครับ มีทั้ง6ล้อ10ล้อรถพ่วง นะครับ หลากหลายนะครับ สนใจก็กดติดตามกันไว้นะครับ เพื่อ คลิปนี้อาจจะยังไม่ถูกใจรถนะครับก็กดติดตามไว้ นะครับ ก็สนใจก็ส่วนลูกพ่วงก็มีปนๆกันอยู่ 2-3 หางนะครับก็ สามารถจับชนกันได้นะครับ คุณลูกค้าสนใจก็มาดูรถกันนะครับ จะเอาแบบลูกดัมหรือไม่ดัมก็ได้ครับแต่ส่วนตัวแม่ที่ประกาศขายนี้เป็นระบบมีดัมและมีระบบลากพ่วงด้วยนะครับ เครื่องยนต์320แรงม้าเกียร์อีตันช่วงล่าง ZM 10 น็อตนี่เลยครับหน้าเล่มทะเบียนนะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับเครื่องยนต์ P11C นะครับ320แรงม้า สนใจก็มาดูรถกันนะครับ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ สภาพพร้อมใช้นะครับยางก็เปลี่ยนไปหลายเส้นนะครับ ก็คุณลูกค้ารับไปก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนยางแล้วครับคือยางเช็คไปให้เรียบร้อยแล้วครับคุณลูกค้าสามารถไปวิ่งงานได้เลยนะครับ ไล่เปลี่ยนยางไปก็หลายเส้นอยู่นะครับตอนนี้ก็สภาพยางก็ รวมๆก็อยู่ที่ประมาณ 80% นะครับคุณลูกค้าเอาไปวิ่งงานได้เลยนะครับ แอร์ก็เช็คให้เรียบร้อยแล้วครับแอร์เย็นนะครับ ระบบเกียร์ทุกอย่างทำงานได้ปกตินะครับ มีระบบลากพ่วงนะครับคุณลูกค้าจะซื้อ เฉพาะตัวแม่อย่างเดียวก็ได้นะครับ ส่วนตัวลูกก็ มีแนะนำหลากหลายนะครับแต่ในคลิปนี้ไม่ได้ลงนะครับก็ส่วนตัวนี้คลิปนี้ก็จะมาเน้นขายกันแค่ตัวแม่อย่างเดียวนะครับ เครื่องยนต์สวยๆแบบนี้นะครับ P11C 320 แรงม้านะครับ คลัสซีสวยนะครับตัวนี้ คลัสซีสวยเกียร์เครื่องหัวโอเคอยู่นะครับ ภายในหัวเก๋งก็เฟอร์นิเจอร์ครบๆนะครับใช้งานได้ปกติกระจกซ้ายฝานะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่กดติดตามมาอยู่ทางช่อง YouTube ครับ ขอบคุณครับ